ตอนนี้รู้สึกว่ามันทำให้หน้าเราดูเต็มขึ้นหน้าไม่ใหญ่ไม่บานนะคะ ชื่อเจี๊ยบค่ะ ปัจจุบันเป็นเจ้าของกิจการบริษัทเทรดดิ้งน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็บริษัททำการตลาดดิจิทัลออนไลน์ค่ะ ที่เนี่ยเนี่ยครั้งแรกเลยก็คือเข้ามาปรึกษากับคุณหมอก่อน แล้วก็มาคุยกันถึงปัญหา แล้วก็มาวาดดูว่าเราจะทำเป็นประมาณไหน คุณหมอก็ออกแบบดีไซน์ให้นะคะ หลังจากนั้นที่เนี่ยก็แนะนำว่าจะต้องรักษาดูแลตัวเองยังไงบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ยากเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกเหมือนมีคนมาดึงผมจากข้างหลังย้ายไปด้านหน้า ซึ่งตอนนั้นก็แบบหลับหลับตื่นตื่นบ้าง แล้วก็คุยเล่นกันไปสนุกดี แล้วก็หิวก็ลุกขึ้นมาทานน้ำทานขนมชิลมากเลยค่ะ หลังจากที่มาทำวันแรกอ่ะโอเคก็กลับไปพักผ่อนกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้เลย ก็ไปทำงานออกไปข้างนอกได้ตามปกติเลยค่ะ หลังจากนั้นก็มาให้ที่นี่เขาสระผมให้มาดูแลให้ แล้วหลังจากนั้นก็มาเอาสะเก็ดออกในวันที่เก้า หลังจากนี้ก็ผมก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ สำหรับตอนนี้ก็รู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ท้ายที่สุดแล้วก็ตัดสินใจที่มาทำกับคุณหมอเบญทีมงานน้องๆน่ารักมากค่ะ ฝากเพื่อนๆ ถ้าเกิดใครสนใจที่อยากปลูกผมมาลองใช้บริการที่นี่กันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ